วันนี้สุวรรณไก่สดจะพาไปล่าขุมทรัพย์กันครับ ขุมทรัพย์ของเราในที่นี้ก็คือการหาลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มแม่ค้าข้าวแกงอาหารตามสั่งอของทอดของย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนี่ครับตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเสนอราคาดู
สวัสดีครับ ผมมาจากบริษัทสุวรรณไก่สดนะครับ จะจะมาเสนอราคาสินค้าครับ ปกติใช้ไก่ที่ไหนครับ
แมคโครค่ะ
อ๋อ อันนี้คือใบเสนอราคาครับ ครับถ้าถ้าที่สนใจก็โทรหาได้เลย
อ๋อ
ครับ มีเบอร์อยู่ด้านบน
ค่ะ
ครับ สั่งล่วงหน้าหนึ่งวันก็ส่งได้เลยฮะ ขอบคุณมากครับผม
ต้องมีขั้นต่ำไหมคะว่าต้อง
ก็ถ้าเป็นราคาส่งก็ห้ากิโลขึ้นไป
อันนี้คือราคาส่ง
ครับ ใช่ครับ อันนี้คือราคาใช่ฮะ
ก็คือห้ากิโล แล้วถ้าซื้อไม่ถึงห้ากิโลแล้วค่ะ
ก็จะเป็นราคาปลีกก็จะแพงกว่าประมาณห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย ครับ โอเคนะพี่นะฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อผมจะมาเสนอราคาสินค้าครับ ที่ใช้ชิ้นส่วนไก่ไหม หมูบดอะไรพวกเนี้ย
ใช้จ้ะ
ก็ผมก็ฝากอันนี้ไว้ แล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ด้านบนนะครับ ครับก็โทรโทรเบอร์นี้ได้เลย ครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นตลาดสดนะครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไป ดูด้านในครับว่ามี ร้านอะไรให้เรา ได้เสนอราคากันบ้าง สวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
ป้าซื้อไก่ที่ไหนครับพอดีผมมาจากสุวรรณไก่สด
ว่าซื้อทุกที่ที่มีไก่
อ๋ออยู่บางบุตรที่หนึ่งบ้านค่าย บ้านแรง แล้วก็สี่แยกท่ากอไผ่
เอาละ
ครับ ผมมีมีห้าสาขา มีเบอร์โทรอยู่หัวกระดาษครับป้า
ก็มีห้าหกสาขาค่ะ
อ๋อดีเลย เดี๋ยวผมวิ่งส่งให้ทุกสาขาเลย
โอ้สั่งได้กี่โมง
โทรสั่งได้ตอนตอนเย็นแล้วส่งส่งตอนเช้ามาอยู่สาขาห้าอยู่ทับมา ครับ สดใหม่ทุกวัน ตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะนะครับ คนเยอะพอสมควรเลย ฝั่งนู้นก็มีที่จอดรถนะครับ คนเยอะมากวันนี้ เป็นวันศุกร์ด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับ เอ่อผมจะมาเสนอราคาสินค้าครับ มาติดต่อใครได้บ้างครับ สวัสดีครับ ผมจะมาเสนอราคาสินค้าครับ มาจากบริษัทสุวรรณไก่สดนะครับ ขอขอฝากอันนี้ไว้นะครับ ครับถ้าสนใจรายการไหนก็โทรหาได้เลยครับ
ค่ะมีเบอร์แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
จ้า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 
ขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับร้านหมูกระทะ เดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่งครับ ซึ่งเป็น ร้านอาหาร ตามสั่งนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ค่อนข้างจะ มีลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของเขาครับ อาจจะมีคนอยู่เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ สวัสดีครับ ผมมาเสนอราคาสินค้าครับ
ค้าอะไรคะ
ก็มาจากบริษัทสุวรรณไก่สดฮะมีหมูมีไก่ ก็วิ่งส่งเส้นนี้ครับ ผมมีสาขาอยู่ห้าสาขาในบ้านค่ายบ้านแรง บางบุตรครับ ถ้าท่านสนใจก็โทรได้อยู่เบอร์โทรอยู่ด้านบนนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ ในการล่าขุมทรัพย์ของเราครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มาดูกันว่าจะมีลูกค้าโทรหาเราบ้างไหม วันนี้ลาไปก่อนครับ